ครับ สวัสดีนะครับ ลำดับต่อไปเนี่ยผมก็จะมาแนะนำ เครื่องอีกตัวหนึ่งนะครับ เป็นเครื่องที่เขาเรียกว่าเครื่อง เป่า ขนสัตว์เวลาอาบน้ำเสร็จนะครับ ก็คือเครื่องเนี่ยจะมีหน้าตาแบบนี้นะครับ มันก็ค่อนข้างใหญ่นะครับ เครื่องจะมีหน้าตาแบบนี้นะครับ เป็นเหมือนกับเครื่องดูดฝุ่นขนาดใหญ่นะครับ ของผมเนี่ยจะมีเป็นเหมือนที่จับหิ้วนะครับ แล้วก็มีปุ่ม ปุ่มนะครับก็จะมีอันนี้นะครับ ปุ่มเปิดปิด แล้วก็ปุ่มปรับความร้อนนะครับ อันแรกเนี่ยถ้าเราปรับลงก็คือลมเย็น อันที่สองคือร้อนนิดหน่อย อันที่สามคือร้อนมาก นะครับทีนี้อันนี้คือปุ่มปรับความแรงนะครับ เดี๋ยวผมจะลองเทสให้ดู ส่วนอุปกรณ์เนี่ยที่มาก็จะมีหัวนะครับ มีหัวแบบนี้นะครับหนึ่งอัน แล้วก็หัวมีสองอัน แล้วก็หัวแบบนี้สามอันนะครับ วิธีการใช้งานนี่ง่ายมากนะครับ ก็คือผมจะมันจะมีท่อนี้มาอันหนึ่งนะครับ ผมก็จะเอาท่อเนี่ย นะครับ แล้วก็ใส่หัวนี้ลองดูนะครับ พอใส่หัวเข้าไปแบบนี้นะครับ เสร็จแล้วมันก็จะล็อกอัตโนมัติ ไม่ออกนะครับ เสร็จแล้วท่อเนี่ยสามารถที่จะยืดได้ นะครับ ยืดออกมาได้ โอ้โห ได้หลายเมตรเลยนะครับ เหมาะเหมาะมากสำหรับจับอย่างนี้นะครับ แล้วก็เป่า เวลาสุนัขตัวใหญ่อาบน้ำเสร็จนะครับ ในเครื่องที่สุนัขตัวใหญ่หรือสุนัขตัวเล็กก็ใช้ได้ ส่วนท่อนี้นะครับ เราใส่เข้าไป มันจะล็อกออโต้เหมือนกันนะครับ เดี๋ยวเรามาลองมาดูความแรงนะครับ แล้วก็ลองมาดูการทำงานมัน ผมก็จะเปิดปิดเครื่องก่อน เนี่ยนะครับ เห็นไหมฮะ เครื่องมีความเบามากเลย นะฮะ เป่าเนี่ย เป่าลม นี่คือเป่าลมนะครับ แล้วเราสามารถที่จะเร่งได้เพื่อที่จะเร่งความแรง นี่ลมเย็นนะครับ นี่ลมเย็น นะฮะ เหมาะสำหรับสุนัขอากาศหนาว หรืออากาศร้อนก็ใช้ได้นะครับ ผมจะลองเร่งดู แรงมากเลยนะครับ แป๊บเดียวนะครับก็ใช้ได้เลย นะครับแล้วปรับให้มันร้อนได้ นะครับ ผมปรับปรับให้มันร้อนได้ นะครับ โอเคนะครับ มันมีไฟด้วยนะครับ ก็เป็นสินค้าอย่างหนึ่งนะครับ ที่น่าใช้นะครับผม โอเคครับ ขอบคุณครับ